ถ้าเกิดฝนตกขณะเดินทางไปโรงเรียน นักเรียนจะทำอย่างไร สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน สำหรับวิชา coding นี้ จะมีเนื้อหาในบทเรียนที่เกี่ยวกับการแสดงอัลกอริทึม ขั้นตอนในการทำงานอย่างเป็นระบบ และก็การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน โดยวิธีการต่างๆนะครับ มีการสาธิตการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน การใช้ flowchart ซึ่งเป็นขั้นตอนในการแสดงการทำงานในการแก้ปัญหา พร้อมกับแบบทดสอบที่สนุกๆให้นักเรียนได้ร่วมทำร่วมตอบนะครับ ในชีวิตประจำวัน เรามักจะพบกับปัญหาต่างๆ มากมาย ดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้สำเร็จ และมีประสิทธิภาพ การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา หรือการแสดงอัลกอริทึม สามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเขียนบอกเล่า การวาดภาพ การใช้สัญลักษณ์ หลักเบื้องต้นในการแก้ปัญหา 1. พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา ว่าปัญหาคืออะไร มีเงื่อนไขหรือไม่อย่างไร ผลลัพธ์ที่ต้องการคืออะไร 2. วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา เขียนขั้นตอนอย่างเป็นลำดับ 3. ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ แก้ปัญหาตามลำดับขั้นตอนที่ออกแบบไว้ 4. ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา ผลลัพธ์ที่ได้ตรงตามที่ต้องการหรือไม่ ตัวอย่างการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันจากสถานการณ์นะครับ ข้าวฟ่างชอบนำขนมมากินบนโต๊ะ เมื่อกินเสร็จก็มักวางถุงขนมเอาไว้ ทำให้มดเนี่ยมากินเศษขนมบนโต๊ะ ข้าวฟ่างจะแก้ปัญหาให้มดออกไปจากโต๊ะนี้ได้อย่างไร มาดูหลักการแก้ปัญหากันนะครับ 1. พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา ปัญหาคือ มดมากินเศษขนมบนโต๊ะ สิ่งที่ต้องการคือ โต๊ะสะอาดและไม่มีมด 2. วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ระวังไม่ให้มีเศษขนมหล่นบนโต๊ะ นำถุงขนมไปทิ้งลงถังขยะ รักษาความสะอาดโต๊ะอยู่เสมอ 3. ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ นำถุงขนมไปทิ้งลงถังขยะทุกครั้ง หลังจากที่กินขนมเสร็จ นำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดโต๊ะให้สะอาดอยู่เสมอ 4. ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา ก็ทำตามข้อ 3 อย่างสม่ำเสมอทุกครั้งนะครับ จะทำให้โต๊ะสะอาดแล้วก็ไม่มีมดอีกเลย การแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ แนวคิดเชิงคำนวณ Computational Thinking เป็นกระบวนการคิดเชิงวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ และเป็นลำดับขั้นตอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการแก้ปัญหาด้านต่างๆ การแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณมี 4 แนวคิดดังนี้ 1. การแบ่งแยกส่วนของปัญหา ย่อยปัญหาที่ซับซ้อนออกเป็นปัญหาย่อยๆ เพื่อให้จัดการแก้ไขปัญหานั้นได้ง่าย 2. การหารูปแบบของปัญหา หารูปแบบหรือลักษณะที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้น 3. การหาส่วนสำคัญของปัญหา หาแนวคิดหรือข้อมูลสำคัญของปัญหา แล้วตัดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นออก 4. การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา พัฒนาแนวทางการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน มาดูตัวอย่างการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณกันนะครับ คุณครูมอบหมายให้มะลิจัดหนังสือวางเรียงซ้อนกันเป็นตั้ง โดยให้ตั้งหนังสือ ตั้งอย่างมั่นคงและเรียบร้อย ไม่ล้มง่าย มะลิจะมีขั้นตอนการจัดหนังสือนั้นอย่างไร การแบ่งแยกส่วนของปัญหา ปัญหาย่อยที่ 1 วางหนังสืออย่างไรให้ตั้งหนังสือมีความมั่นคง ปัญหาย่อยที่ 2 ทำอย่างไรให้ตั้งหนังสือมีความเรียบร้อย การหารูปแบบของปัญหา คำตอบของปัญหาย่อยที่ 1 วางหนังสือตามความหนา โดยหนังสือเล่มที่หนาที่สุดอยู่ด้านล่างสุด คำตอบของปัญหาย่อยที่ 2 วางหนังสือให้สันหนังสือตรงกัน การหาส่วนสำคัญของปัญหา วางหนังสือซ้อนกันเป็นตั้ง ตามลำดับความหนา 4. การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ 1 วางหนังสือเล่มที่หนามากที่สุดเป็นฐาน ขั้นตอนที่ 2 วางหนังสือเล่มที่หนามากที่สุดจากกองหนังสือที่เหลือ ในขั้นตอนที่ 1 เป็นเล่มถัดไป โดยให้สันหนังสือตรงกัน ขั้นตอนที่ 3 ทำซ้ำขั้นตอนที่ 2 จนครบทุกเล่ม กิจกรรมที่1นะครับ พิจารณาภาพต่อไปนี้แล้วแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยนำข้อความที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง จากภาพนักเรียนจะเห็นนะครับ ว่าห้องเรียนนี้สกปรกแล้วก็ไม่ได้ถูกจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ มาดูข้อความเลย ห้องเรียนสะอาดเรียบร้อย ใช้ไม้กวาด กวาดและจัดเก้าอี้ กวาดขยะไปทิ้งแล้วจัดเก้าอี้ ห้องเรียนสกปรกไม่เป็นระเบียบ มาดูหลักการแก้ปัญหานะครับ พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา คืออะไรครับเด็กๆ ห้องเรียนสกปรกไม่เป็นระเบียบนั่นเอง 2. วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ก็คือใช้ไม้กวาด กวาดและจัดเก้าอี้ 3. ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ ก็คือการนะครับกวาดขยะไปทิ้งแล้วจัดเก้าอี้ 4. ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา ห้องเรียนสะอาดเรียบร้อยนั่นเอง กิจกรรมที่ 1.2 พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ มาดูสถานการณ์กันนะครับ คุณพ่อมอบหมายให้น้ำขิงเก็บลูกบอลที่คะสีกันอยู่ ออกจากกัน โดยให้น้ำขิงนำลูกบอลใส่ถาดแยกตามสีด้วยนะครับ จะมีวิธีการจัดการปัญหานี้อย่างไร การแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ 1. การแบ่งแยกส่วนของปัญหา ปัญหาย่อยที่ 1 คือ แบ่งลูกบอลได้ทั้งหมดกี่สี ปัญหาย่อยที่ 2 คือ ใช้วิธีการใดแยกลูกบอล 2. การหารูปแบบของปัญหาคำตอบของปัญหาย่อยที่ 1 คือ แบ่งลูกบอลได้ 8 สีนะครับ ได้แก่ สีส้ม เหลือง ม่วง ชมพู ฟ้า น้ำตาล แดง และสีเขียว คำตอบของปัญหาย่อยที่ 2 คือ คัดแยกลูกบอลใส่ถาดตามสีนะครับ 3. การหาส่วนสำคัญของปัญหา สามารถแยกลูกบอลใส่ถาดตามสีได้ 4. การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ 1 หยิบลูกบอล1ลูกออกจากกองใส่ในถาด ขั้นตอนที่ 2 หยิบลูกบอลที่มีสีเดียวกับลูกบอลในขั้นตอนที่ 1 จากกองใส่ในถาดจนหมด ขั้นตอนที่ 3 ทำซ้ำขั้นตอนที่ 1 และ 2 จนไม่มีลูกบอลเหลืออยู่ในกองเลย นักเรียนยังจำคำว่าอัลกอริทึมได้กันใช่ไหมครับ อัลกอริทึมเป็นขั้นตอนในการแก้ปัญหา เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ โดยวิธีการแสดงขั้นตอนสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเขียนบอกเล่า การวาดภาพ การใช้สัญลักษณ์ การเขียนบอกเล่าเป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยใช้ข้อความในการเขียนอธิบายการทำงานในแต่ละขั้นตอน ตัวอย่างการแสดงขั้นตอนการซื้อสินค้าที่ร้านสะดวกซื้อตามรายการโดยการเขียนบอกเล่า 1. เลือกหยิบสินค้าลงในตะกร้า 2. ตรวจสอบว่าหยิบสินค้าใส่ตะกร้าครบตามรายการที่กำหนดหรือไม่ ถ้าสินค้ายังขาดอยู่ให้หยิบสินค้าใส่ตะกร้าเพิ่ม ถ้าสินค้าเกินกว่าที่ต้องการให้นำสินค้าออกจากตะกร้า หรือถ้าสินค้าครบแล้วให้นำสินค้าไปจ่ายเงินที่จุดจ่ายเงิน 3. ขั้นตอนการจ่ายเงิน 4. รับสินค้านะครับ การแสดงขั้นตอนการทำงาน แบบการวาดภาพ เป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยการวาดภาพแสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหา แทนการใช้ข้อความ สังเกตจากภาพนะครับ ถ้าเราต้องการไม้บรรทัด1อัน ดินสอ2แท่ง สมุด1เล่ม การทำงานก็คือ หยิบไม้บรรทัด หยิบดินสอ หยิบสมุดแล้วตรวจสอบว่าครบหรือไม่ ในภาพจะเป็นดินสอเกินมานะครับ ให้หยิบออก ตรวจสอบอีกหนึ่งครั้ง แล้วนำไปจ่ายเงินที่จุดจ่ายเงิน แล้วรับสินค้า 3. การใช้สัญลักษณ์เป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยการนำสัญลักษณ์ในการเขียนผังงาน Flowchart มาอธิบาย ซึ่งเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ต่างๆ จะใช้แทนความหมายที่แตกต่างกัน ดังนี้ ดูรูปตารางนะครับ สัญลักษณ์ และความหมาย ตัวอย่างนะครับ เริ่ม ตื่นนอน แปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัว ทานอาหาร ไปโรงเรียน แล้วก็จบการทำงานนะครับ อันนี้เป็นการเขียนโฟลว์ชาร์ตผังงานแบบง่ายๆนะครับ เรียงตามลำดับขั้นตอน อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบเงื่อนไขนะครับ ให้เราได้ตัดสินใจ จากการทำงานนะครับ เริ่มต้น ปฏิบัติงาน หัวข้อให้เลือกตัดสินใจว่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็กระทำงานปฏิบัติงานต่อนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ไปทำอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็สิ้นสุด โฟลว์ชาร์ตแสดงการแก้ปัญหาการเดินทางมาโรงเรียน ว่าเกิดเหตุการณ์ฝนตกหรือไม่นะครับ เริ่มต้น เดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงสถานีสุรศักดิ์ คือการกระทำนะครับ ต่อไป ฝนกำลังตกหรือไม่ เป็นการตัดสินใจนะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขว่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่เปลี่ยนมานั่งแท็กซี่แทน หรือถ้าไม่ใช่ก็ให้เดินเข้าโรงเรียนปกตินะครับ ซึ่งเด็กๆอาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาแบบอื่นก็ได้นะครับ เช่น ถ้าฝนตกให้รอก่อน ก็ได้นะครับ ตัวอย่างการแสดงขั้นตอนการซื้อสินค้าที่ร้านสะดวกซื้อตามรายการ โดยการใช้สัญลักษณ์ เริ่มต้น เลือกสินค้า ตรวจสอบดูนะครับว่าสินค้ายังขาดอยู่หรือไม่ ถ้ายังขาดอยู่ใช่นะครับ หยิบสินค้าเพิ่ม กลับไปกระทำใหม่นะครับ สินค้าเกินหรือไม่ ถ้าเกินนะครับ ใช่ หยิบสินค้าออก เสร็จแล้วนำสินค้าไปจ่ายเงิน รับสินค้า แล้วจบการทำงานครับ คำศัพท์ประจำบทเรียน step ขั้นตอนนะครับ ก้าวทีละขั้นตามลำดับ Decision การตัดสิน การประเมิน และเลือกทางเลือกใดเลือกหนึ่ง กิจกรรมนี้ให้นักเรียนอ่านหนังสือเรียนเทคโนโลยีป.3 บทที่ 1 แล้วร่วมกันทำแบบฝึกหัดพร้อมไปกับมาสเตอร์เลยนะครับ ใบกิจกรรมที่ 1.1 สายลับจับผิด คำชี้แจง ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อ 1 ต้นแอปเปิลแต่ละต้นออกผลจำนวนไม่เท่ากัน โดยต้นด้านขวาจะออกผลมากกว่าด้านซ้าย เป็นจำนวนที่เท่าๆกัน แต่มีแอปเปิลต้นหนึ่งถูกกระรอกกิน นักเรียนคิดว่ากระรอกกินแอปเปิลจากต้นใด และกินไปกี่ผล นักเรียนลองคิดดูนะครับ ลองมาดู สังเกตต้นแอปเปิลต้นที่ 1 มี 3 ผล ต้นที่ 2 มี 5 ผล ต้นที่ 3 มี 7 ผล แสดงว่าเพิ่มเท่าๆกันด้วยจำนวน 2 นะครับ ต้นที่ 4 ก็จะต้องมี 9 ผล แต่นับได้ 8 นะครับ เพราะถูกกระรอกกินไป 1 ผลนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบก็คือ กระรอกกินแอปเปิลจากต้นที่ 4 จำนวน 1 ผล ข้อที่ 2 มีดอกไม้ 5 ดอก เรียงกันตามลำดับ กลีบของดอกไม้จะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนที่เท่ากัน จากภาพด้านล่าง ดอกไม้ดอกใดที่มีจำนวนกลีบไม่ถูกต้อง และจำนวนกลีบที่ถูกต้องควรเป็นเท่าใด นักเรียนลองคิดดูนะครับ สังเกตดอกที่ 1 จะมีกลีบของดอกไม้จำนวน 3 นะครับ ดอกที่ 2 จะมีจำนวน 6 ดอกนะครับ ดอกที่ 3 จะมี 9 นะครับ คือเพิ่มขึ้นทีละ 3 จำนวนนั่นเอง แต่ดอกที่ 4 นะครับ มีจำนวนกลีบดอกทั้งหมด 11 ซึ่งไม่ครบนะครับ ต้องเป็น 12 นะครับ แล้วดอกที่ 5 ก็จะมี 15 นะครับ ข้อมูลตามนี้เนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับ ดอกไม้ที่มีจำนวนกลีบไม่ตรงตามเงื่อนไข คือดอกที่ 4 ควรมี 12 กลีบ กิจกรรมที่ 1.2 ปริศนาของเล่น คำชี้แจง พิจารณาภาพต่อไปนี้ แล้วหาคำตอบว่ายานพาหนะแต่ละชนิดมีค่าเท่าใด โดยแต่ละชนิดมีค่าไม่เท่ากัน และเป็นจำนวนเต็มที่มีค่ามากกว่า 0 สังเกตตารางแนวนอนตรงกลางที่เป็นเรือทั้งหมดนะครับ ผลรวมเท่ากับ 9 ก็แสดงว่าเรือแต่ละลำมีค่าเท่ากับ 3 สังเกตตารางแนวตั้งนะครับ อันแรกเลย มีเรือ 2 และรถจักรยานยนต์ 1 คันนะครับ เมื่อได้เรือนะครับ เท่ากับผลลัพธ์ลำละ 3 แล้วก็รวมเป็น 6 เนาะ ผลรวมทั้งหมดจะต้องได้ 11 นะครับ เพราะฉะนั้นจักรยานยนต์จะเท่ากับ 5 สังเกตตารางแนวนอนสุดท้ายนะครับ เมื่อได้จักรยานยนต์เท่ากับ 5 แล้ว ผลรวมจะต้องได้ 13 เพราะฉะนั้นเครื่องบินอีก 2 ลำนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลำละ 4 ก็จะได้ 13 นะครับ ตารางแนวนอนด้านบนสุดนะครับ จะมีเรือเครื่องบินนะครับ เมื่อเราได้ผลลัพธ์ของ 2 อันนี้มาแล้ว เหลือแค่รถยนต์นะครับ ผลรวมจะต้องได้ 9 เพราะฉะนั้น รถยนต์นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเอง มาดูคำตอบนะครับ รถยนต์มีค่าเท่ากับ 2 เครื่องบินมีค่า 4 เรือมีค่า 3 รถจักรยานยนต์มีค่าเท่ากับ 5 และในข้อที่ 2 นะครับ มาสเตอร์จะให้นักเรียนลองฝึกทำเอง มาสเตอร์จะให้เวลาพอสมควรนะครับ และเดี๋ยวจะมาเฉลยทีหลัง เริ่มเลย ถ้าเด็กๆยังตอบไม่ได้ ให้กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เพราะมาสเตอร์จะเฉลยแล้วนะครับ ถ้าตอบแล้วก็สามารถกด play วิดีโอได้เลย คำตอบคือ รถยนต์มีค่าเท่ากับ 4 เครื่องบินมีค่าเท่ากับ 5 เรือมีค่าเท่ากับ 2 นะครับ ถูกต้องไหมครับเด็กๆกิจกรรมที่ 1.3 ปาร์ตี้โดนัท คำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ด้านล่าง แล้วตอบคำถาม สถานการณ์ในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง มีโดนัทวางอยู่บนโต๊ะ 20 ชิ้น มีเด็ก 6 คน ประกอบด้วย A B C D E และ F นี่คือเด็กแต่ละคนนะครับ 6 คน เดินเข้าไปหยิบโดนัทคนละ 1 ครั้งโดยทั้ง 6 คนได้บอกจำนวนโดนัทที่เหลือ หลังจากที่แต่ละคนหยิบไปแล้ว ดังตารางด้านล่างนี้นะครับ จำนวนโดนัทที่หยิบไป นักเรียนเห็นนะครับ 2 4 เด็กแต่ละคนนะครับ A B C D E F คราวนี้นักเรียนลองคิดดูนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะมาเฉลยให้ ระหว่างนี้ให้กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาสเตอร์จะเฉลยแล้วนะครับ ข้อ 1 สุดท้ายมีโดนัทเหลือบนโต๊ะจำนวน 1 ชิ้นนะครับ ข้อ 2 เด็ก C หยิบโดนัทไปจำนวน 5 ชิ้นนั่นเอง คำตอบของเด็กๆถูกต้องกันไหมครับ ข้อที่ 3 ลำดับของเด็กทั้ง 6 คนที่เข้าไปหยิบโดนัทเป็นดังนี้ ตามลำดับนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะเฉลยแล้วนะ 1 คือ A นะครับ ลำดับที่ 2 คือ D 3 คือ B 4 คือ E 5 คือ F และ 6 คือ C ถูกต้องกันไหมครับ ทดสอบความรู้ท้ายบทเรียนนะครับ ให้นักเรียนเขียน flowchart วิธีการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันที่นักเรียนพบเจอ ลงในกระดาษ A4 นะครับ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจน แล้วก็เขียนโจทย์นี้ลงไปด้วยนะครับ ใช้ไม้บรรทัดตีเส้นให้เรียบร้อย เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้เก็บไว้ในแฟ้มผลงาน ไว้ช่วงเปิดเรียนค่อยนำมาส่งนะครับ สุดท้ายนี้มาสเตอร์มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ร่วมสนุกร่วมแชร์ เฉพาะนักเรียนที่สนใจเท่านั้นนะครับ คือให้นักเรียนจัดหนังสือเรียนของตัวเองนะครับ วางบนชั้นหรือว่าโต๊ะ ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วถ่ายภาพคู่กับนักเรียนนะครับ บริเวณที่จัดให้เรียบร้อยนั่นแหละ แล้วก็ส่งมาใน Seesaw เดี๋ยวมาสเตอร์จะกดหัวใจรัวๆให้นะครับ